สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะสำหรับการแต่งกายชุดดำค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมานำเสนอถึง 5 ลุคด้วยกันในภาคที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็จะมีบางชุดที่ดูเป็นชุดลำลองขึ้นมาหน่อยค่ะ ซึ่งชีมองว่าเราจะต้องดูด้วยนะคะว่าสถานที่ที่เราจะไปเนี่ยเป็นที่ไหน แล้วก็แต่งกายให้เหมาะสมค่ะ อย่างวันนี้เนี่ยคือลุคแรกเลยนะคะชีจะไปทำงานค่ะ ก็คือใส่ชุดเรียบร้อยเลยนะคะ ด้วยความที่ชีเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเสื้อแขนยาวหรือว่าเสื้อยืดที่เป็นสีดำนะคะ ชีก็เลยใส่เป็นเสื้อแขนกุดข้างในนะคะ สีดำแล้วก็ใส่กับคาร์ดิแกนคลุมนะคะ แล้วก็ใส่เป็นกางเกงขายาวเอวสูงนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีขอบตรงเอวนะคะ จะเป็นขอบสีทองเลย มันทำให้เราดูมีรูปร่างที่ดีขึ้นเลยนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าบางทีลวดลายหรือว่าสีสันบนเสื้อผ้า เราก็ต้องดูด้วยว่ามันมีลวดลายหรือว่าสีสันอะไรมาตัดหรือเปล่า อย่างกางเกงตัวนี้มันมาตัดด้วยสีทองนะคะ ซึ่งชีมองว่าสีทองเนี่ยก็เป็นสีที่ดูสุภาพ แล้วก็ที่เป็นแบบไม่เยอะจนเกินไปนะคะ เป็นแค่ช่วงเอวแล้วก็จีบข้างหน้าเท่านั้นเองนะคะ ชีก็จะเก็บผมรวบตึงไปเลยนะคะ แล้วก็แต่งหน้าโทน everyday look ค่ะ ถัดมาก็มาเจอกันในลุคนี้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีจะต้องไปทำงานค่ะ ซึ่งเป็นงาน outdoor นะคะ ชีก็เลยเลือกใส่เสื้อที่ค่อนข้างสบายนะคะ คือเป็นผ้าแบบเบาๆหน่อย แต่ว่าไม่บางจนเกินไปนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเสื้อแขนยาวสีขาวนะคะ ชีก็เลยติดเข็มกลัดไว้ตรงที่แขนตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่กับกางเกงค่ะ ซึ่งกางเกงตัวนี้เนี่ยมันออกเป็นสีกรมท่าเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยขาดใดๆค่ะ แล้วก็ถักเปียไปเลยนะคะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยจะต้องทำงาน outdoor ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราปล่อยผมอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะร้อนแล้วก็เลอะเทอะได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเมคอัพก็ยังคงเป็นแนวใสๆอยู่นะคะ แล้วก็เป็นโทนสีสุภาพ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีจะแต่งหน้าเป็นเน้นโทนสีส้มค่ะ หลายๆคนอาจจะคุ้นตาในลุคนี้นะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะชีเพิ่งทำคลิปเปิดกรุรองเท้าผ้าใบไปนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยคือไปซื้ออุปกรณ์ตกแต่งคอนโดกับเพื่อนนะคะที่โฮมโปรนั่นเองว่าเพื่อนชีเนี่ยเขาจะ renovate ห้องใหม่หมดเลยนะคะ ใส่เครื่องแต่งกายที่เลอะได้นะคะ เอี๊ยมตัวนี้มันเป็นเอี๊ยมสีกรมนะคะ มือสอง แล้วก็ใส่เป็นเสื้อยืดสีขาวข้างในนะคะ มันจะได้ตัดกับเอี๊ยมแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งสำหรับในวันนี้เนี่ยชีจะต้องไปงานรับปริญญาของเพื่อนนะคะ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ซึ่งชีก็เลยอยากจะแต่งตัวที่มันดูทะมัดทะแมงนะคะ เลยเลือกใส่เป็นเสื้อยืดสีดำกับกางเกงยีนสีดำค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วในลุคนี้เนี่ยอาจจะยังดูไม่เหมาะสมนะคะ เนื่องจากว่ามันดูเป็นชุดลำลองจนเกินไป แต่ว่าในวันธรรมดาที่เราจะไปแสดงความยินดีกับเพื่อนแบบนี้ชีก็คิดว่าเอาที่ว่าเราใส่แล้วคล่องตัวไวด้วยนะคะ รวมไปถึงใส่แล้วก็ดูไม่น่าเกลียดจนเกินไปค่ะ ก็ดูเรียบร้อยแล้วก็ดูทะมัดทะแมงด้วยล่ะค่ะ ในลุคนี้นะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยชีจะต้องมีไปคุยงานนะคะ ก็เลยแต่งกายที่เป็นชุดที่ดูสุภาพเลยก็คือแขนยาวขายาวนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นชุดที่มันเป็นเหมือนติดกันเลยนะคะ เอาง่ายๆเลยที่ทุกคนเข้าใจก็คือชุดจัมป์สูทนี่เองค่ะ คือการที่เราใส่ชุดเรียบๆแบบนี้มันเหมาะมากสำหรับการใส่อ c เซสซอรี่ลงไปนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยชีก็ใส่เป็นต่างหูนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีสร้อยคอเนี่ยก็สามารถใส่สร้อยคอก็ได้นะคะนี่อย่างที่บอกไปนะคะว่าชีจะมีไปงานฉะนั้นการแต่งหน้านี่ก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ จะเป็นโทนสีน้ำตาลเลยค่ะ ให้เข้ากับสีผมนะคะ แล้วก็แต่งตาโทนสีแบบน้ำตาลเข้มๆนิดนึงนะคะ บวกกับการทาปากสีนูดน้ำตาลค่ะ แล้วก็ปล่อยผมแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งจะเห็นเลยว่าในคลิปนี้เนี่ยจะแตกต่างจากคลิปก่อนตรงที่ว่าคลิปก่อนเนี่ยเราจะแต่งตัวเป็นทางการ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเป็นชุดลำลองนะคะ ซึ่งน้องๆวัยเรียนเนี่ยสามารถแต่งตามกันได้เลยนะคะ บวกอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของสถานที่ที่เราจะไป เกิดว่าเราไปสถานที่ราชการนะคะไม่ว่าจะเป็นทำธุระที่โรงเรียนก็แล้วแต่วัดนะคะ ก็ให้แต่งกายที่สุภาพและกันค่ะแล้วก็สำรวมด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราไปงานยินดีของเพื่อนไม่ว่าจะเป็นการรับปริญญาที่มีอยู่มากในช่วงนี้นะคะ ก็สามารถแต่งตัวที่ดูแบบมีความชิคขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่ายังคงความเรียบร้อยนะคะคือดูไม่หวือหวาจนเกินไป อย่างเช่นลุคที่ชีใส่เป็นเสื้อยืดกับกางเกงขาลุคนั้นเนี่ยก็จะดูทะมัดทะแมงขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วก็ดูไม่โป๊อีกต่างหากเนาะแล้ววันนี้ชีก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันค่ะ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ